อะไรดี ใช่ไหมจะพูดถึงแบบ End of Love EP ทิปอะเราจะเล่าอะไรดี
เฮ้ยรอดจากนี่หว่า
คุณเยน
ไป
พี่พร้อมอ่ะ
อะไรฮะ
End of Love EP ทิปเป็นไงบ้าง
ดีนะ เออผม รอ EP หน้าไม่ไหวแล้วแม่
อยากดูแล้ว
ดีมากเลยพวกเธอ
<laughs> เป็นไงบ้างบีเวอร์ End of Love EP นี้
ดี ดีมากครับสนุกมากครับเจมเล่นดีมากครับ
อืม สุดปังปะ
ไหนไหนทุกคนลองพิมพ์ EP ทิปของตัวเองซิว่าคิดอะไรกันอยู่บ้าง เพราะเห็นเรื่องราวแต่ละคนนี่เหนือพระรามพาไปไล่องุ่นคนโน้นไปนี่ไปนั่น
<laughs> ไปเรื่อยเหรอ
ไม่ได้เงินได้เหรอเนี่ย
คุณ EP เดียวกันหรือเปล่าฮะ
feel แบบไปเรื่อยหนึ่ง
แต่ที่แน่ๆมันดีมากแม่
มุกเราเยอะมากเลยนะ
เออ สุดปังนะ
ปัวเลยแม่
<laughs> สุดปังมากเอาจริง EP นี้สุดปัง
ไอ้กูวิ่งเร็วกว่า
รางวัลออสการ์ต้องมาแล้วนะ เดี๋ยวไว้ให้รออยู่ กับพร้อมก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่า ของ ไว้แบบเดี๋ยวรอเวลาแบบอยู่ใครปุ๊บเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ปังสุดชอบจริตเธอขึ้นมา หญิงคือติดจริตไปแล้วนะติดจริตฉัน เฮ้ย Another Boy มาแล้วว่าพูดถึงปั๊บก็มาปุ๊บเลยอ่ะ
เอ้านึกว่าตายแล้วนั่นน่ะ
อะยังไงนะอะยังไงนะ
เฮ้ยมันไม่ตายเหรอวะ
เอาจริงเหรอ Another Boy นะ
เออ
เฮ้ย
เห็นว่าเสียชีวิตแล้วนะ
เฮ้ย Another Boy TJ EP นี้มาสาไปเที่ยวกับพี่วีด้วย เอ้ยจริงๆเหรอ งงมาก คำใหม่ของดอมอีกแล้ว ดีมากแม่ <laughs> โอ้ย พวกเธอคือแบบ เอาจริงป่ะ ฉันภูมิใจพวกเธอมากแบบ ขนาดไม่มีแล้วแต่พวกเธอก็ยังแบบคิดถึง มีความคิดถึงแบบ end of love อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ มีพลังมีกำลังใจอะเนาะ PS4 ผม อ่ะเธอ
โอ้ยโอ้โห
คุณ Another Boy ทวง PS4 ของใคร ของ
เอ้าไม่ใช่ของยินเหรอ
ไม่เห็นมีชื่อติดไว้นี่
เออ
ผมนั่นนึกว่าของยินตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็งงอยู่
เออ
เอองง
ถ้าเจ้าของต้องได้เล่นดิต้องได้เล่นเยอะเลย
อ่ะ
แล้วไปไหนอะ
ใจเย็นใจเย็น
เออ
แล้วไปไหนก่อนงง
คุณไปไหนก่อนนะคุณ Another Boy
เออ อ่ะ เจง
มาแล้วต้องโทษทีตัวกูเร็ว
EP นี้คือแบบเยอะมาก เรื่องเต็มต้องมาแล้ว เรื่องเต็มหมอ ก็ไว้แบบเป็นเรื่องราวดีๆของอนาคตละกัน
ฟาดแม่งเลยไอ้เนี่ยมันเก่งเกินไปว่ะ
ทุกคนโดนอีกแล้ว
เดินคุณบุกไม่ได้เลย
ตัวพี่เอ
ปั๊บสนามกู
คิดถึงพ่อโว้ย
เอา ที่คุณเนมาเลยเฮ้ย
แกยินแกงมากไม่มีชื่อติดก็จริงแหละจริงจริงของยิน พี่วอเหรอครับพี่วอตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็แค่แบบว่าอ่ะมีความป่วยๆนิดนึงแต่ก็แบบปวดท้องพี่วออาการเป็นไงบ้างเขาหลายๆคนเขาเป็นห่วง อ่ะพูดถึงอาการนิดนึง เป็นไง คือดีแล้ว แค่ปวดท้องเนาะ เอาไม่เป็นพูดนะ อ่ะหนึ่งคำ
สวัสดีครับ
อาการเป็นไงฮะ
เยี่ยม
อ่ะเยี่ยมหมายถึงให้ทุกคนมาเยี่ยมใช่ไหม
ได้ทุกคนมาเยี่ยม
<laughs> อาการดีแล้วครับอาการดีแล้วฮะน้อง เราดูแลอย่างดีไม่ต้องกลัวฮะกินยาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอาการดีขึ้นมากก็มีคนที่อยู่ข้างๆปะ ดูแลพี่วอปะเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่เลยไม่ต้อง moment หรอก
โมเมนต์
<laughs> โมเมนต์เก่งนะ
งงมากแม่ moment น่ะ ถือว่าดีนะ EP เนี้ย
ยิน
อะไรนะ
ไปแล้ว
ถือว่าดี EP เนี้ย ดีดีงานสายตาคือดีมากทุกคนรู้สึกว่าหน้าตาดีขึ้นกันทุกคนเลย แบบแสดงดีขึ้นนะเหมือนว่าสนิทกันเยอะขึ้นน่ะแหละ
จริงเหรอ
ก็ดีมากเลยแม่เอ้ย
ยิงกูว่ะเรียบร้อยแล้วหนึ่งที กูยอมไม่ได้เลยเว้ยกูมากแล้ว
ที่อยู่อย่างนี้ ยังต้องเล่นเรื่องเต็มหรือเปล่า
ชิบหาย
เพราะ EP นี้จริงดีมากดีไม่ไหวแล้วดีดีจริงๆ
ล้ำใช่ไหม
พ่อแกงเก่ง แกงมาก ไปเรื่อยหนึ่งจริงไปเรื่อยสิริจักรอะไรมาก ล่มเรือโอ้โหเจ้าพ่อล่มเลย ทุกคนนับว่าพี่ยินไลฟ์นี้พูดคำว่าแม่ไปกี่คำแล้ว ฝากบิวเวอร์ดูแลพี่วอลหน่อยแฟนบอยตัวจริงเขาก็มาดูแลนะ
บอยเหรอ
แฟนบอยแฟนบอย
ดูแล บอยเหรอ
โอล่ะ รักยินบอยฮะ
แฟนบอยเหรอ
อุ้ยอุ้ยเขาโกรธกันแล้วว่า
ใจเย็นโอ้ เกือบเข้าอ่ะ
เสยไม่เข้าได้ไงวะแฟนบอยเหรอ
ยังไงแฟนบอย
แล้วคุณสู้ผมได้หรอก
เออ
คุณชีวิตจริงคุณจะสู้ผมได้ แต่ในเกมคุณสู้ผมไม่ได้
<laughs> เออเอาแล
แฟนบอยเหรอ้
วล่าสุดเขาจะตีกันแล้วนะเธอ
ไอ้เหี้ยดูการยิงมึง10 รอบเลย
กูรอบเดียว
รอบเดียว ประตูกูอย่างเหนียว
เอาจริงๆ EP ทิปอะคืองงแต่ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนแบบยังนึกถึงน้องๆว่าแบบ ยังคิดถึงกันอะไรเงี้ยยังคิดถึง End of Love ไม่ว่าจะทุกคนเลยทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะทศลากลลักษ์เหนือพระรามอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในใจของทุกคน ทั้งที่จบไปแค่แบบ1 สัปดาห์เนาะแต่ทุกคนก็ยังแบบพูดถึง
เฮ้ยกูมากกว่านี้ถึงเวลากูเอาจริงนะ
พ่อหึงใช่ใช่พ่อหึง
มาเลย
โอ้
แฟนคลับ vs แฟนคลับ
มึงเสียสมาธิไง
แต่เขาต่อยกันนะไม่เอาหรอก
แล้วผมนำ2-0แล้วนะครับ
เอาดีๆ
ได้แล้วฝากบอกทุกคนเลย
บีเวอร์นำหยิน2-0แล้วว่าเอาดีๆงงไปหมดละ
ก็โดนด่าเนี่ย
<laughs> น้องๆจะมีผลงานอีกไหมครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเพิ่งจบไปก็อาจจะต้องรอติดตามเรื่องราวต่างๆในอนาคตนะฮะ
เอ้ย
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะแบบบอกอะไรได้ ตอนนี้ก็ติดตามงานของน้องๆไปก่อน น่าจะมีเกือบทุกวันแหละ พอสู้เขา <laughs>
เฮ้ยมึงกระโดดโอ้โหโกหรืออะไรวะ
หู ไอ้เชี่ยมันทุบได้ไงวะเนี่ย
แฟนบอยใช่แฟนบอยมากเลยบิเวอร์
อ๋อนู่น กดสี่เหลี่ยมเมื่อกี้
โกมึงเป็นซูเปอร์แมนมั้ยเนี่ย
พี่บอลเล่นเป็นพี่ไมค์ในตอนร้านเล่าไงเฮ้ยยังไงอะห้าวดองศึกชิงพี่บอลแหละ
แต่ตัวมึงอ่ะตัวลง
<laughs> ศึกชิงเลยเหรอ จะมีแฟนมีตซีรีส์ไหมคะ จริงๆก็ คิดว่า อาจจะมีนะเดี๋ยวรอติดตามก่อนเพราะว่า
นี่ไม่จังวะ
มันเป็นเรื่องในการที่ต้องแบบประชุมหลายๆอย่างหลายๆส่วน
เดินมาไงเพื่อน
พ่อถึงแฟนบอยคิดถึงเหนือพระรามคิดถึงมาร์ควีคิดถึงโทสลาใช่คิดถึงทั้ง3เรื่องเลยนะโหถ้ารวยแบบรวยมากๆนี่จะทำทุกเรื่องแบบเต็มให้แบบสุดไปเลย พี่อ่านครับวิศวะสุดหล่อขอเป็นเมียขอหมอเป็นเมีย feel กับอานาจริงๆก็น่าสนใจนะเราเคยแบบคิดว่าตั้งแต่แรกแต่ทีนี้คือด้วยความที่ว่า โปรเจกต์มัน run ไปแล้วอ่ะเราก็ มันก็เลยต้องประมาณนี้ก่อน พี่บอมไปหาพี่เบนหรือเปล่าเอ้ยไม่แน่นะ
เกือบ
ไอ้เหี้ย
รอการกลับมาจริงๆอะจริงๆคือ ทุกๆวันเสาร์อะเกือบทุกครั้งว่าเราจะต้องแบบมาไลฟ์พูดคุยเกี่ยวกับ EP แต่ละ EP ของซีรีส์มันเป็นการแบบ
วันนี้มันเหนียวจังหวะหมอมาร์กมา
ขอบคุณทุกคนมากกว่าแต่พอแบบเฮ้ยเสาร์เนี้ยมันยังมีแบบให้เราได้เห็นพลังต่างๆของแบบ ครอบครัว End of Love อีกอะมันก็ทำให้เราเขายังรักและเอ็นดูน้องๆอยู่อะไรเงี้ย ถ้าสมมติติดอย่างนี้ทุกสัปดาห์ก็อ่ะเกินอยู่นะ <laughs> รอกับบามีนะโอ้ หมอมาร์คเป็นหมออาณาได้อยู่นะคะ พูดถึงหมอมาร์คเหรอครับหมอมาร์คก็โอเคนะแต่ทีนี้คือด้วยเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องการเดินทางต่างๆอาจจะ
หมอมาร์กมันเรียนหมอไงพี่
ลำบากใช่หมอมาร์คเรียนหมอเรียนหนักมากที่มอขอนแก่นด้วยความที่ก็อยู่ปี3ป้าหมอมาร์คพี่ก็ลืมละปี3ปี4นะ
ปีสามปีสามปีสี่ รอบ
คิดถึงทุกคนจริงๆเนาะใช่ใช่คิดถึงทุกคนเลย
เอ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ
ยังไงแพ้เหรอ
เฮ้ยมันหนึบจังวะ
ยิงไม่เข้าเอง
ยิงมัน10 ลูกไม่เข้าเลยมึงแอบปรับอะไรตัวกูวะเนี่ย
no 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 รออยู่
ล่าสุดคือแข่งบอลกันนะแล้วก็จะแพ้กันแล้ว เล่าตอนเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่วอลหน่อยค่ะของพี่โซ เฮ้ยจริงๆวันนั้นนะมันเป็นในเรื่องของกองถ่าย จริงๆก็แบบพูดอะไรได้ไปเยอะเพราะว่าอยากให้ไปดูกันก่อนเพราะว่า พี่โซคือเก็บภาพแบบ ตั้งแต่แรกเลยคือดีมากอยากให้ไปดูกันในรายการโซซัสโซเซ
แล้วเบอร์ 7 เบอร์ 7เบอร์7 ใครวะเนี่ยเป็นคอร์ดใครเนี่ย
เป็นการเซอร์ไพรส์พี่วอที่แบบชุลมุนมาก
จะเลือกคอร์ดแน่ๆมึงตาเนี่ย
หัวไฟลุกแล้วพ่อกัน
ยุง
โอ้ใช่แล้ว
จริง ปึ๊บเดี๋ยวไปฉี่เลยนะแต่ค่ะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย พ่อแพ้แน่นอนเอาแล้ว มีแต่คนเชียร์ ให้หยินแพ้ พ่ออย่าแผ่วทุกคนรู้แฟนคลับรู้
มาไปแล้ว
ไปชวนบีเวอร์คุยเยอะๆดิ
ระวังผมไม่เจอสมาธิหรอก
บีเวอร์มึงโดนกู
ใจเย็นหนีใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บีเวอร์มึงโดนกู
อย่าเพิ่งคุยกันได้อย่าเพิ่ง
บีเวอร์มึงโดนกู
ล่าสุดคือหัวร้อนแล้วนะงงปะ
มึงโดนกู
โอ๊ย
เออ
มันยิงเข้าไอ้สัส
วิ่งเก่ง
ได้ไง
ดูแล้วค่ะพี่วอใจเย็นมากค่ะ
เฮ้ยบีเวอร์เอาไปเปล่าโดนบอลโดนบอล
สักพักวางจอยแล้วต่อ แกไม่แน่นะอาจจะมีคราบเลือดในห้องเพราะต่อยกัน
ชนกูขี้บอกโดนบอล เรียกกรรมการในสัตว์
โดนไม่เป่า
ว่าไปแล้วมึงเจอเบอร์7กู
ไอครีมต้องมาขำความอัดเสียงไว้ฟังอันเนี้ยคืองงมากอันเนี้ยคือแบบ พี่อั๋นยืมโทรศัพท์หน่อยฉันก็แบบสงสัยเอาไปโทรสักพักหนึ่งออกไปข้างนอกเพื่อไปเปิดแอปบันทึกเสียง
ทำไมมึงตีกันเหมือนกูฟุตบอลเลยวะ
แล้วก็เอามาวางไว้ในห้อง
คราวนี้แหละกูจะไม่ยอมเลย
งงมาก จริงเหรอ มีคนบนด้วยเหรอเรื่องทำซีรีส์เต็ม
ผมล่างแล้วกันนะ
ได้ยินปะ ยินบอกว่ายินขอล่างยินไม่บนนะงงอยู่นะมุกเนี้ยถ้าใครขำก็ ฉันไม่ขำนะ
โอ้ยเหี้ยลำหน้าจบแล้วจบแล้ว
เป็นห่วงพี่วอมากใช่ครับพี่วอดีขึ้นแล้วฮะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ มีแต่หลายๆคนดูแลอย่างดี
เช่น อย่าง
อ่ะมีการเช่นด้วยนะ งงปะ งงนะ
ชวนคุยเยอะพี่ชวนคุยเยอะชวนคุย
เช่นเก่ง
เฮ้ยบีเวอร์บีเวอร์อย่า
เยอะ
ก็คือให้แบบชวนหยินคุยเยอะจะได้ชนะใช่ไหม
เวอร์นะ
ใช่แล้ว
บีเวอร์ขอร้องบีเวอร์บีเวอร์
มันเสียสมาธิ
เฮ้ย
ทุกคนดูภาพช้านะครับสวยมาก
อ่ะฉันจะให้ไปดูภาพช้า
โดน
สวยมากเอาดีๆ
นาทีสุดท้ายนะเพื่อนนะ
มึงยิงกูนาทีสุดท้ายอีกแล้วอ่ะบีเวอร์มึงขี้โกงกูปะเนี่ย
ไม่โกง
มึงโดนกูลูกสุดท้ายมาดิ
ทีมมึงเก่งกูอีก
มึงโดนกูลูกสุดท้ายบีเวอร์
พ่อไวๆเก่งมากจริงก็คือแพ้แล้วผ่านนะ
ได้มี
เฮ้ยบีเวอร์ชนะ3-2เย้ บีเวอร์ชนะเย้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 
ขอชนะบ้างสักครั้ง
จมูกเลย บีเวอร์ชนะเย่เย่
จะไปยิงนาทีสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยโอกาสดูโอกาสยิงหยิน18รอบไปเลย
ยิงวีเวอร์ไป18ลูกอ่ะ
18รอบผมยิง5รอบ
มึงแม่งเวอร์เหรอโอ้ อีกรอบเลย
เพราะหัวไม้หัวไม้เรา
อ๋อ
อ่ะทุกคนเราก็มาเล่าแค่นี้แหละ
จะเล่นทีมนี้เลย
ยิงเหรอได้ผมเล่น
มาพูดคุยแล้วก็ไปละ
ยูเว่
ขอบคุณสำหรับ ยังมีพลังของ End of Love EP ทิปอยู่นะฮะ
ไม่ แมนซิตี้อยู่
สัปดาห์หน้าจะมี EP ทิปอีกปะ
ก็เป็น EP ทิป2ไง
อ๋อ
เป็น End of Love EP ทิป 2
ก็คือไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
เห็นว่า
แล้วมันจะมีกี่ EP
16 EP นะ
มันเยอะอยู่นะ
16เลยเหรอ
16 EP เออ
อ๋อ ก็ไล่จน จริงๆเขาน่าจะเล่นแท็กนี้จนกว่าจะมีซีรีส์เต็มนะ
ใช่
เอาดีๆ
ถ้าทำได้ซีรีส์เต็มก็คงไม่ยากอะผมว่านะ
เอาดีๆ แกเหมือนไปท้าเขานะ
แต่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เชื่อพวกนี้หรอกก็อยากให้เขาได้พักผ่อนได้นอนกันบ้าง
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำได้ทุกอาทิตย์มันก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะเรื่องเต็ม
เอาละ ฟังจากคุณพ่อพูดแล้วนะฮะ เอาโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังคิดถึง End of Love ไว้เจอกันใหม่